เมื่อลูกจ้างขอเลื่อนเวลาเข้าไปทำงานช้ากว่าที่กำหนด แต่นายจ้างไม่เข้าใจ และคิดว่าลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ สิ่งที่นายจ้างทำสมควรแล้วหรือ คดีนี้มีคำตอบ คดีนี้เกิดขึ้น ณ บริษัทแห่งหนึ่ง ได้มีคำสั่งย้ายพนักงานฝ่ายขาย ฝ่ายบัญชี และฝ่ายกฎหมายที่ทำงานณสำนักงานใหญ่ ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ ณ สำนักงานเขตวัฒนาภายในวันที่กำหนด ต่อมาลูกจ้างฝ่ายกฎหมาย ได้แจ้งกับกรรมการบริษัทคนหนึ่งให้ทราบว่า ตนจะขอย้ายไปทำงานณสำนักงานเขตวัฒนาช้ากว่าวันที่กำหนด ห้า วัน กรรมการบริษัทท่านนั้นรับทราบ และไม่เคยโต้แย้ง หรือทักท้วงไปยังลูกจ้าง ต่อมาเมื่อลูกจ้างฝ่ายกฎหมายได้เข้ามาทำงานณสำนักงานเขตวัฒนา กลับได้รับหนังสือเลิกจ้าง เนื่องจากขาดงานติดต่อกัน ห้า วัน โดยไม่มีเหตุอันควร และอ้างว่าพนักงานฝ่ายอื่นๆ ก็ย้ายมาทำงานตามเวลาที่กำหนด มีแค่ลูกจ้างเพียงเท่านั้นที่ไม่เข้ามาทำงาน ลูกจ้างไม่ยอม บอกว่าตนนั้นได้แจ้งกับกรรมการบริษัทรับทราบแล้ว ถึงเหตุผลที่มาทำงานช้ากว่ากำหนด และร้องต่อศาลว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม คดีขึ้นสู่ศาล ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ากรณีดังกล่าว ถือเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
คดีนี้นะคะศาลท่านเห็นว่ากรรมการคนหนึ่งของนายจ้าง ทราบเรื่องที่ลูกจ้างขอเลื่อนวันมาทำงานที่สำนักงานเขตวัฒนา เมื่อนายจ้างไม่เคยโต้แย้งหรือทักท้วงไปยังลูกจ้าง ย่อมเป็นปริยายว่านายจ้างตกลงอนุมัติให้ลูกจ้างเลื่อนวันมาทำงานได้ตามคำขอ การที่ลูกจ้างไม่ได้ไปทำงานณสำนักงานเขตวัฒนา ตามที่กำหนดจึงไม่ใช่การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งโดยชอบด้วยกฎหมาย และระเบียบข้อบังคับกรณีร้ายแรง ลูกจ้างจึงไม่ได้ขาดงานติดต่อกันเป็นเวลา ห้า วัน โดยไม่มีเหตุอันสมควร การกระทำของนายจ้างจึงเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมค่ะ
ควรแย้งแต่แรก ถ้าตนไม่เห็นด้วยกับการที่ลูกจ้างขอเลื่อนเวลาทำงาน จะมาใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบธรรมแบบนี้ไม่ได้ ศาลท่านดูออกว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน